สวัสดีครับท่านผู้ชมผมมานำเสนอยี่ห้อ BLAISE รุ่น X2 นะครับตัวนี้นะครับราคาหลักร้อยไม่แพงนะครับ มาดูข้างในอุปกรณ์ของรุ่น X2 ว่ามีอะไรบ้างนะครับข้างในกล่องอย่างแรกเลยเราก็แกะออกมาก่อนนะครับ ข้างในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับการใช้งานของรุ่น X2 ต่อไปนี่ตัวเครื่องให้ดูนะครับ หน้าตาของตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ สีดำนะครับต่อไปข้างในมีอะไรอีก เปิดฝาออกมาปุ๊บ ก็จะมีตัวฐานมาให้นะครับสำหรับยึดตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จหัว Type C ต่อไปก็จะเป็นชุดตีตุ๊กแกนะครับสำหรับติดตัวหูฟังและตัวเครื่องนะครับต่อไปชุดหูฟังนี่ มาให้ยกเซตเลยชุดหูฟังก็จะเป็นหูฟัง ตัวติดด้านข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็ไมโครโฟน เขาให้มา2แบบนะครับ ก็จะเป็นไมค์ก้าน หรือ เป็น ไมค์สายนะครับแล้วแต่เราชอบเลย ก็มีประมาณนี้นะครับข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรละวิธีติดตั้งหมวกกันน็อกนะครับอย่างแรกเลย ให้เรา หาแผ่นนี้นะครับ ติดตรงช่องหูฟัง2แผ่นนี้นะครับติดตั้งหูฟังช่องรูตรงนี้นะครับนี่ติดตรงนี้2อันเลยแต่ของผมอะติดไว้แล้วนะครับก็ไม่ต้องติดก็ได้ ดังนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับเก็บไว้ต่อไปอันนี้จะติดตรงกับไมค์นะครับหรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ติดกับไมค์ประมาณนี้แต่อันนี้ผมติดไว้แล้วคือผมใช้ไมค์ก้านนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับไมค์สายก็จะเก็บไป ส่วนต่อไปนะครับตีตุ๊กแกเนี้ย ผมจะใช้กับตัวนี้นี่ ติดกับตัวนี้นะครับติดด้วยกันเลยนี่ ให้มา2อันนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ได้ใช้ก็เก็บไปต่อไป ติดตั้งหูฟังอย่างแรกเลยเราก็แกะที่มัดอันนี้ออกนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไล่สายที่ยาวนะครับ เราก็อ้อมมาติดตรงนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ ติดตรงนี้แล้วก็ไล่สายมาเลยนี่หาตัวช่วยยัดนะครับอย่างแรกเลยเราก็ยัด ใช้ส้อมก็ได้ครับอะไรก็ได้ที่แบนๆเนาะ นะครับยัด เนี่ย ช่วย ทำให้เก็บสายได้คือเก็บสายได้เนียนขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เสียบอันนี้ก็คือแจ็คไมค์นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางตำแหน่งตรงนี้นะครับ ไมค์ของเราจะใช้ตรงนี้ เป็นไมค์ก้านนะครับพอผมเป็นหมวกเปิดครึ่งใบนะครับ เปิดปิดได้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ไล่เก็บสายนะครับสายที่เหลือก็ยัดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับไอ้สายนี้เผื่อไว้ก่อนแล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะวางตำแหน่งตรงนี้ไอ้ตัวฐานเนี่ยจะติดตรงไหนดีนะครับเราก็ทาบดู เอาใกล้เคียงที่เรากดได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอานี้ออกก่อนบีบนี้ปุ๊บ บีบออกมาหลังจากนั้นนะครับ เราก็ ติดตีนตุ๊กแก หลังจากนั้นนะครับตีนตุ๊กแกเนี้ยเราก็ติดฝั่งนี้นี่ ลองทาบดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้หรือไม่ก็ ติด อย่างนี้ทาบไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้มันตรงเป๊ะ ติดทำอย่างนี้ไปก่อนแล้วเราก็แกะไปเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็วางตำแหน่ง ที่เราต้องการเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ติดตัวแนบไปด้วยนะครับนี่ ตัวแนบนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับเราก็ยัดเข้าไป พยายามให้มันโดนร่องเข้าร่องนะครับเพราะว่าของผมมันช่องพื้นที่ค่อนข้างน้อยนะครับ นี่ อันนี้น่าจะพอดีละ โอเค เราก็จัดสายนิดหน่อยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ วิธีใส่เครื่องเราก็ให้ลงร่อง2เขี้ยวนะครับ ปุ๊บ แล้วก็มันจะเข้าล็อกปุ๊บมันจะก๊อกเลยเนี่ยครับเดี๋ยวผมถอดใหม่นะครับวิธีถอดก็กดตัวนี้ ออกมา ใช้งานปุ๊บดันเข้าไปนะครับให้ลงร่อง2ร่องนี้ ให้เข้าร่องนะครับแล้วก็ดันลง แค่นี้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ลองทาบสายดูนะครับเสียบสายหูฟัง เสียบสายหูฟังปุ๊บ แล้วเราก็เก็บสายเหมือนเดิม คราวนี้ก็ เสร็จสิ้นนะครับเราก็เก็บสาย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่นวมปกติได้เลยแล้วก็ใส่ชิลนะครับ แค่นี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องรุ่น X2 ปุ่มฟังก์ชันมีอะไรบ้างมีอยู่ 4 ปุ่มนะครับ ปุ่มข้างล่างอันนี้นะครับที่ผมชี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มที่เป็นรูปไมค์นะครับ ถ้ากดปุ่มค้างเป็นการเรียกคำสั่ง อย่างเช่น เราสั่งเปิด Google Map ก็เปิด Google Map นะครับ แล้วก็ถ้ากด1ทีเป็นการเชื่อมต่อ Intercom นะครับ แล้วก็ถ้ากด2ทีเป็นการเชื่อมต่อแชร์เพลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ปุ่มบวกนี้นะครับเป็นการเลื่อนเพลงถัดไปนะครับ ถ้ากด1ทีนะ แต่ถ้ากดเพิ่มเสียงนะครับ กดปุ่มค้างไว้นั่นเองนะครับ ปุ่มบวกนะ ต่อไปนะครับ ปุ่มลบ ถ้ากด1ทีเป็นการ ฟังเพลงก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนหลังนะครับ แล้วก็ถ้ากดปุ่มลบค้างไว้เป็นการลดเสียงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็หน้าตาตัวเครื่องของรุ่น X2 ปุ่มฟังก์ชันมีประมาณนี้นะครับ พูดถึงฟังก์ชันตัวเครื่องรุ่น X2 นะครับว่าฟังก์ชันตัวปุ่มเนี่ยที่กดทางลัดว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ 3 วิ
เริ่ม
ไฟขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ
โหมดบลูทูธ
ที่กระพริบอยู่เนี่ยคือยังไม่ได้เชื่อมต่อมือถือนะครับ แล้วใครที่ ชอบฟังก์ชันรับสายอัตโนมัติ คือเมื่อมีใครโทรมาแล้วแต่นะครับ มันจะรับสายอัตโนมัตินะครับ แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบ ก็คือกลัว call center โทรมาในขณะขี่อยู่แล้วมันรับสาย auto ให้อย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน อย่างแรกเลยนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือ ให้เรากดปุ่มบวก2ทีนะครับ
ตอบด้วยตนเอง
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการรับสายด้วยตัวเองนะครับ ก็กดปุ่มรับได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องรับสาย auto ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการเชื่อมต่อมือถือ อย่างแรกเลยนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา เปิดบลูทูธนะครับ ที่มือถือ แล้วหลังจากนั้นกดค้นหาสัญญาณตัวเครื่องของเราบลูทูธตัวนี้ เป็นรุ่น X2 นั่นเอง กดเชื่อมต่อ
เชื่อมต่อบลูทูธแล้ว
ตอนนี้เป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เชื่อมต่อตัวเครื่อง X2 เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาฟังเพลงกันดีกว่านะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เป็นการเล่นเพลงและหยุดเพลงนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้เลย ประมาณนี้นะครับ วิธีเริ่มเพลงถัดไปกดปุ่มบวก1ทีนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ ก็ฟังคร่าวๆนะครับ อยากฟังเพลงก่อนหน้านี้เสียงเพลงมันเร้าใจดีกดปุ่มลบ1ทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีลดเสียงเพลงเสียงเพลงมันดังกดปุ่มลบค้างไว้ เนี่ยครับเป็นการลดเสียงอยากเพิ่มเสียงสุดๆไปเลยก็กดเพิ่มบวกค้างไว้นะครับ อันนี้ก็สุดแล้วเสียงก็ จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับขอหยุดเพลงก่อนนะกดปุ่มนี้1ที เป็นการหยุดเพลงนะครับต่อไปเราจะทำการเชื่อมต่ออินเตอร์คอมอย่างแรกเลยนะครับทำการเปิดเครื่อง2เครื่องนะครับ เปิดเลยนะครับ เปิดเครื่อง2เครื่องแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ไหมครับ2เครื่องตัวนี้ เปิดเครื่องใดเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับเปิดกด1ที
การจับคู่อินเตอร์คอม
ที่ไฟกระพริบอย่างนี้เป็นการเปิดอินเตอร์คอมค้นหาสัญญาณอีกเครื่องหนึ่งนะครับเป็นการเชื่อมต่อต่อเครื่องเท่านั้นนะครับก็เปิดอันนี้เหมือนกันกดรูปไมค์1ทีนะครับไฟก็จะกระพริบเหมือนกันทั้งคู่เป็นการเชื่อมต่ออินเตอร์คอมและ
การเชื่อมต่ออินเตอร์คอมสอนิคหิตระอาเร
เชื่อมต่ออินเตอร์คอมเรียบร้อยเนี่ยก็คือไฟเขียวค้างแล้วนะครับเดี๋ยวทดสอบไมค์นะครับ ฮัลโหล1 2 3เดี๋ยวเอาไมค์ตัวเนี้ยไปใส่ที่หมวกกันน็อกนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับฮัลโหล1 2 3เสียงก็เชื่อมต่ออินเตอร์คอมประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ เชื่อมต่ออินเตอร์คอมเรียบร้อยเราอยากแชร์เพลงไปด้วยเชื่อมต่ออินเตอร์คอมอยู่อยากแชร์เพลง เชื่อมต่อยังไงอย่างแรกเลยนะครับ ก็ กดปุ่มรูปไมค์2ทีนะครับ กดเลยนะรูปไมค์2ที อันนี้เปิดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันกดรูปไมค์2ทีเหมือนกันนะครับ
การแบ่งปัน และการจับคู่เพลง
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการเชื่อมต่อแชร์เพลงนั่นเองนะครับแล้วก็พร้อมอินเตอร์คอมด้วย ก็ เสียงประมาณนี้นะครับฮัลโหล test อันนี้คือผมใช้ไมค์ต่อนะครับอินเตอร์คอมแล้วก็อยากฟังเพลงไปด้วย กดเล่นเพลง แล้วก็ test test 1 2 3เสียงอินเตอร์คอมนะครับเชื่อมต่อแชร์เพลงไปด้วยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับเสียงก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะครับวิธียกเลิกเชื่อมต่ออินเตอร์คอมกดรูปไมค์1ที
โหมดบลูทูธ
แล้วก็ยกเลิกแชร์เพลงไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยกเลิกเชื่อมต่ออินเตอร์คอมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานของฟังก์ชันรุ่น X2 ก็คือ X2 นั่นเองนะครับก็ฟังก์ชันมีประมาณนี้นะครับปุ่มลูกเล่นของตัวรุ่น X2 นะครับ อยากได้ไฟ RGB แบบนี้ทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับให้เราสังเกตปุ่มนี้ก่อนเปิดเครื่องขึ้นมา กดค้างไว้สัก3วิ จนไฟขึ้นสีนี้สีน้ำเงินนะครับหลังจากนั้นก็ปล่อยมันเลย ต่อไปสังเกตข้างบนปุ่มไมค์กับปุ่มบวกนะครับให้กดพร้อมกัน1 2 3ไฟ RGB ก็จะเล่นนะครับมันก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะผมลองกดเปลี่ยนโหมดนะครับวิธีเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะกดไมค์กับบวกอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับเปลี่ยนโหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ ต่อไป เลื่อนหยิกนะครับ เปลี่ยนโหมดไปหยิกก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆของไฟ RGB เป็นลูกเล่นนะครับ ประมาณนี้นะกดอีกทีนึงปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นโหมดไฟค้างนะครับ กดอีกทีนึงมันก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับไฟ RGB ของลูกเล่น X2 นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆของมันของตัวลูกเล่น RGB นะครับ ประมาณนี้เบื้องต้นนะครับของตัวรุ่น X2 ไฟ RGB นะครับ ก็ ลูกเล่นคร่าวๆประมาณนี้ก็เพิ่มความสีสันของตัวเครื่องเวลาขับขี่ตอนกลางคืนเพิ่มความโดดเด่นขึ้นมานะครับของตัวเครื่องรุ่น X2 นั่นเองนะครับ
ทดสอบอินเตอร์คอมรุ่น X2 กันนะครับ ตอนนี้นะครับเสียงลมข้างนอกก็มีเสียงลมค่อนข้างแรงนะครับ เสียงรบกวนในผ่านตัวไมค์ของเรานะครับ แต่ว่าไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ ไมค์เราตัดเสียงรบกวนนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่ออินเตอร์คอมรุ่น X2 เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันนะครับ เสียงในระยะกี่ก้าวนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังถอยหลังแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 19 แล้วนะครับ เสียงยังพอ ฟังได้นะครับ 1 2 3 4 5 16 17 8 19 29 แล้วนะครับ เสียงยัง โอเคอยู่นะ 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30 เริ่มเสียงเริ่มแบบ อาจจะมีแบบ สัญญาณรบกวนหรือเสียงเริ่มขาดหายแล้วนะครับ 39 แล้ว 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 49 เนี่ยสัญญาณเริ่มแบบ ขาดหายเป็นช่วงๆแล้ว รู้สึกว่าการใช้งานก็ยัง พอยังคุยได้อยู่นะครับอินเตอร์คอม 49 ลองถอยอีกสัก 19 เนาะ 41 42 43 44 5 46 47 48 49 50 ระยะ 59 นี่เสียงเริ่ม ขาดหายแล้วนะครับ ผมว่านะในระยะประมาณ 49 ถือว่ากำลังดีนะครับ ในรุ่น X2 ก็ทดสอบได้ประมาณนี้นะครับ ในความเป็นจริงเนาะก็ถือว่าใช้งานได้ ยังโอเคอยู่นะครับ สัญญาณก็จะมีขาดขาดหายบ้างนะครับ ขึ้นอยู่ว่าสถานที่สภาพแวดล้อมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ถ่ายที่สภาพแวดล้อมที่แบบโปร่งๆนะ ก็ทดสอบอินเตอร์คอมว่ามันทำงานประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ ของรุ่น X2 นะ ก็มีประมาณนี้นะครับ รุ่น X2 ได้ระยะประมาณ 40-59 ครับ โอเค ทดสอบเรียบร้อยอินเตอร์คอม
ฮัลโหล test เสียงไมค์นะครับ รุ่น X2 นะครับ ตอนนี้นะครับก็เสียงรบกวนนะครับเขาเปิดเพลงดังมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ฝนเริ่มตกแล้ว test ความเร็วซะหน่อยนะฮะว่าเสียงไมค์ยังชัดอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้ว เจ้าตัวเครื่องนะครับ รองรับกันน้ำด้วยนะครับ ของรุ่น X2 นะครับ โอ้ฝนตกหนักมาก ตอนนี้ขี่ความเร็ว 80 นะครับ ก็ถือว่าเสียงยังชัดเจนดีนะครับ เป็นไงเสียงไมค์ X2 ตอนนี้ขี่ความเร็ว 80 เรื่อยๆนะครับ ในขณะสนทนานะครับ ก็คุยได้ปกตินะครับ ไม่ว่าคุยผ่านแอปไลน์คุยผ่านมือถือ ปกติเลยนะครับ เสียงยังชัดเจนดีนะครับ จากเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ สิ่งรอบข้างนะครับ ก็จะมี ฝนตกนะครับ แล้วก็ รถวิ่งผ่านไปมา เครื่องรองรับกันน้ำได้นี่ test อยู่ของจริงนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผมรีวิวไปนะครับรุ่น X2 นะครับก็คือรุ่น X2 นั่นเองยี่ห้อ BLAISE นะครับตัวนี้เป็นจุดเด่นก็คือสามารถเชื่อมต่อ Intercom และแชร์เพลงร่วมกันได้นะครับแล้วก็อย่างก็คือมันสามารถรับสายผ่านแอป LINE ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบรับ โทรคุยไลน์ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็รับสาย auto อัตโนมัติได้แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบนะฮะก็ปรับเป็นรับสายเองก็ได้นะครับเมื่อสายโทรเข้ามานะครับจุดเด่นก็กันน้ำได้ด้วยนะครับก็คือกันน้ำถือว่าลุยฝนได้ปกติเลยนะครับตัวนี้รุ่น X2 ก็คือ X2 นั่นเองนะครับใครสนใจนะครับสามารถซื้อได้นะครับที่ลิงก์ข้างล่างนะครับก็มีรีวิวเท่านี้นะครับสำหรับรุ่น X2 นั่นเองนะครับยี่ห้อ BLAISE นะครับก็ถือว่าใช้งานคุ้มนะครับตัวนี้ถือว่าใครสนใจก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับก็รุ่นนี้ถือว่าแนะนำ ตัวนี้เลย ก็มีรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ